ไลฟ์สดนะครับ ขุดหน่อกล้วยไข่ส่งบนมออเดอร์ นะครับแต่เช้าวันนี้อาจจะได้กลับแต่เช้าโน่นคนคน คนทำโคนทำให้สวย โน่นโน่นโน่น
นี่นะครับ คนทำโคน
อ่า นะครับ
ชาติชาติ
วันนี้ก็อากาศครึ้มมากครึ้ม อากาศครึ้ม อากาศดีแต่เหื่อเหื่อเหื่อเยอะ เอาละครับตอนนี้เราก็จะขุด ขุดหน่อแล้ว อันนี้มืออาชีพนะครับไม่ใช่ มือสมัครเล่น เราขุดมืออาชีพ
ครับโปรโมตตัวเองครับมืออาชีพนะครับ
นี่นะครับหน่อสวยหน่อสวยมากนะครับ
โชว์หน่อหน่อยโชว์หน่อหน่อย
ครับ
เอ๊ะ
สนใจทักแชทมานะครับหรือที่มาที่
เอ๊ะ เอ๊ะ
Facebook ธนสิทธิ์สุเกตนะครับ
นี่นะครับ คนกำลังดีกำลังหนุ่ม โสดนะครับตอนนี้โสดนะครับ
<laughs>
กลับกลับไปหนุ่มอีกรอบเนี้ย กลับกลับ
สนใจได้นะครับโสดนะครับ
กลับกลับเป็นหนุ่มอีกรอบนึง
อ่า ไม่ว่าจะเป็นหน่อกล้วยอันนี้หน่อที่สวยส่งตามออเดอร์ นี่นะครับ
นู่นนะครับ คนแต่งหน่อแต่งกกนะครับ
บริการส่งถึงที่
ส่วนคนถ่ายแบกครับ <laughs>
ทีมงานเสียชัด
นี่นะครับกำลังขุดหน่อครับผม
ดินก็อ่อนอ่อนพอได้ฮะขุดง่าย อันนี้เป็นสไตล์ของ ตาชัดหน่อกล้วย
จริงต้องดูที่ไม่ได้ใส่เสื้อ
นี่นะครับหน่อ
กำลังเหลือเฟือ ให้ลูกน้องขุดนะเราจะขุดของเราเองเพราะว่า เราเลือกหน่อที่สมบูรณ์ หน่อไม่เป็นแมงหน่อที่สวยแล้วก็ลูกค้าเขาจะชอบ ชอบตรงที่ว่า หน่อของเรามีคุณภาพ
นี่นะครับ ถ้าหน่อไม่เป็นแมงนี่นะครับ
อ่า เป็นหน่อกล้วยใหม่
ราก รากจะเป็นเง่าเง่าและรากจะไม่มีจุดด่างดำนะครับจะขาวนะครับนี่คือไม่เป็นแมงคือหน่อที่สมบูรณ์นะครับ
กล้วยตอเราจะไม่เอา นี่คือหน่อกล้วยใหม่
ครับผม
กล้วยใหม่
เอ๊ะถ่ายนอหน่อย
ครับ หน่อสวย
นอใหญ่นอใหญ่
นี่ครับ
นี่นอบิ๊กครับ
ครับ
โอนสวย
วันนี้ก็ได้แปดสองหกเจ็ด
ศูนย์แปดศูนย์ห้าสี่แปดแปดสองหกเจ็ดนะครับ
อ่า ศูนย์แปดเจ็ด
อ่า
สามหนึ่งหกแปดสองหกเจ็ดสองเบอร์นะครับ
และ
อ่าโทรมาได้ แต่ว่าถ้าต่างจังหวัดเราก็ ไม่ค่อยมีเวลาไปส่งนะครับนอกจากเออเอารถมาแล้วก็ อ่าเราก็ขายราคาส่งอยู่แล้ว อาจจะส่งเคอรี่ก็ อันนี้ก็ติดต่ออีกคนที่ส่ง อีกเจ้านึงเพราะว่า ตอนนี้เข้าแต่ป่ากล้วยทุกแปลงทุกแปลงในเขตกำแพงเพชรกล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับ
ของแท้ครับ
มีทุกที่
กำแพงเพชรร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าวตอนนี้ก็คุยไปคุยมาเอาขุดหมดแล้วนึงนี่ได้อยู่ ครึ่งค่อนแสนนะครับ คือมันจะ ปลูก ปลูกประมาณ หกเดือนดูแลดีๆหกเดือนก็เริ่ม เริ่มตั้งท้องตกปี แต่กล้วยไข่จะขาดน้ำไม่ค่อยได้ก็คือต้องดูแลสม่ำเสมอ แต่กล้วยน้ำว้ายังไงก็ได้แต่กล้วยไข่เนี่ย ลมมาก็จบเท่านั้นเอง ที่ที่กลัวที่สุดคือลม การดูแลเขาก็ไม่ค่อยกลัวกัน ที่กลัวคือลม เขาก็บอกว่า ถ้าลมไม่พัด วัดไม่กวนโอเค ทีแรกผมก็ว่าเอ๊ะ ลมไม่พัดวัดไม่กวนไอ้ลม ไอ้ลมไม่พัดนี่ผมก็พอพอพออ่านพอดูออกอะแต่วัดไม่กวนนี่เขาบอกเอามันหมายความไงนะบอก เวลาเข้าพรรษาที กฐินผ้าป่านั่นทีวัดเขาจะมาเรียอะไรเอ้าอ๋อยังว่าเอออ๋อเลยถึงบางอ้อเลย บอกเอออย่างนั้นเหรอ
อ่ะ ก็เดี๋ยวจะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่า แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ